วันนี้เราจะมาแสดงวิธีต้ม หรือทำหนังหมูเนี่ย ให้ให้กรอบกรุบลักษณะคล้ายๆหูหมูนะคะ เอ่อหนังหมูเนี่ยเราได้มาเราจะไปล้าง ล้างขูดทำความสะอาดแล้วก็ล้างน้ำเปล่าทิ้งสักสองน้ำ แล้วเราก็เอาเกลือใส่ ขยำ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 นะคะ สักพักใหญ่เราก็เอาน้ำเติมแล้วก็ขยำแล้วก็เททิ้ง แล้วก็ล้างน้ำเปล่าแล้วก็ใส่เกลืออีกขยำขยำมันก็จะออกมาเป็นน้ำดำๆนะคะ เอ่อทิ้งสักสองน้ำแล้วก็ล้างน้ำเปล่า พอล้างน้ำเปล่าเสร็จ เราก็จะเอา น้ำส้มสายชูค่ะ ใส่ ใส่ลงไปแล้วก็คลุกคลุกคลุกให้ทั่วกัน แล้วก็ขยำขยำขยำสักพักใหญ่ประมาณสัก สามถึงห้านาทีนะคะ แล้วก็เอาน้ำเติมนิดหน่อยแล้วก็เททิ้ง <coughs> แล้วก็จะเอาน้ำส้มสายชูใส่อีกค่ะ ใส่แล้วคลุกคลุกให้ทั่วกันแล้วก็ขยำขยำขยำ แล้วก็เททิ้งแล้วก็ล้างน้ำเปล่า แล้วตอนนี้ <coughs> เคล็ดลับ เคล็ดลับที่มันทำให้กรอบนะคะ ดิฉันได้จากกระเพาะหมูคนจีนเขาเป็นคนสอนให้ค่ะว่าทำยังไงกระเพาะหมูถึงจะจะกรุบกรุบเหมือนไม่สุกอะค่ะ กรุบกรุบแล้วก็กรอบ ดิฉันก็มาดัดแปลงทำหูหมูนะคะมันก็ใช้วิธีเดียวกันเนี่ยค่ะกระเพาะหมูก็ต้องล้างให้มันหมดซาวเกลือซาวอะไรเงี้ยล้างให้มันหมดกลิ่น เนี่ยแล้วก็ผัดตอนนี้ที่เราตัดเป็นชิ้นประมาณสองนิ้วเนี่ยนะคะ ก็เพื่อที่จะให้มัน มันเวลาเอาไปผัดหรือหั่นเนี่ยมันสะดวกถ้าเผื่อเราไม่ตัดเลยเนี่ย เวลาจะคั่วหรือเอาไปหั่นเนี่ยมันก็ลำบากแล้วก็ทำให้มันเรียบร้อยนะคะ ก็ผัดสักครู่หนึ่งก็เอาขึ้น ได้ละแล้วเอาอันใหม่ลง เอาลงอีก เราก็ผัดไปจนกว่าจะหมดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาลงต้มในน้ำ เอาน้ำใส่หม้อแล้วต้ม เนี่ยค่ะเข้าใจไหมคะ อันนี้คือเคล็ดลับ ซึ่งตัวดิฉันเองที่แรกก็ไม่ทราบทราบแต่ว่ากระเพาะหมู ตอนนี้ พอต้มแล้วหนังหมูเนี่ยมันจะมีปัญหา พอเราต้มเนี่ยแล้วบางทีมันจะกอดกัน เส้นมันไม่แยกจากกันมันกอดกันแล้วมันก็ มันเละๆยังไงก็ไม่รู้ แล้วยิ่งถ้าเผื่อเราไปซื้อเขาเนี่ยเขาล้างน้ำเขาทำวิธีไหนก็ไม่ทราบมันจืด เขาจะไปฟอกอะไรเราก็ไม่ไม่สนใจฉะนั้นดิฉันก็จะไม่ซื้อค่ะก็จะทำเองตลอดแต่ก็ไม่เคยทำวิธีนี้นะคะวันนั้นนึกยังไงไม่รู้เอ๊ะเราทำกระเพาะหมูแล้วไปต้มกินที่ไหนอ่ะคนเขาบอกเอ๊ะคุณต้มกระเพาะหมูยังไง ทำไมมันไม่มีกลิ่น แล้วมันเหมือนมันมันกรอบอ่ะมันกรุบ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 มันไม่หนืดไม่เหนียวไม่แหยะ ก็เลยลองมาทำกับหนังหมู ก็เลยได้เคล็ดลับอันนี้ขึ้นมานะคะ ลองไปทำดูนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะเห็นไหมคะ เวลาที่เราจะต้มหนังหมูต่อไปนะคะหลังจากผัด ล้างผัดอะไรเรียบร้อยแล้วเราก็ตั้งน้ำ แล้วเราใส่ช้อนสเตนเลสไปคันนึงค่ะมันจะช่วยให้เปื่อยเร็วอันนี้มันเป็นเคล็ดลับที่ได้จากลูกน้องสมัยอยู่พระศรีมหาโพธิ์ค่ะเขาต้มขาหมู บอกเขาทำไมอ่ะพรุ่งนี้จะกินสิบเอ็ดโมงอ่ะเธอไม่สั่งมาฝากกรรมการเขาจะรับจะอะไร เอามาทำเนี่ยมันก็ ใกล้เที่ยงแล้วอ่ะมันจะเปื่อยทันเหรอเขาบอกทันนะหัวหน้าเอาเธอไม่ทันน่ะฉันทำโทษเธอนะ เพราะคนที่ต้องรับหน้าคือฉันคืออาหารไม่ทันคนไข้พิเศษกับเจ้าหน้าที่ ดิฉันก็ไปยืนดูเขาว่าเขาจะทำวิธีไหน เขาก็ใส่ช้อนสเตนเลสนะคะไปคันหนึ่งหม้อใหญ่เขาก็ใส่สองเขา เออเขาทานจริงๆค่ะ <laughs> มันเปื่อยอ่ะเอาหนังหมูใส่ ตอนนี้เราก็ใส่ไปนะคะใส่หนังหมูที่เราผัดไว้ลงไป แล้วก็ใส่เกลือไปนิดหน่อย นั่นเตรียมเกลือดำ นี่นี่นี่ ก็ใส่เกลือเกลือดำกับเกลือธรรมดาไปนิดหน่อย เพื่อที่จะให้ หนังหมูเนี่ยมีรสอยู่ในตัวรสเค็มๆนะคะหรือจะใส่ซีอิ๊วขาวกับน้ำปลาก็ได้ค่ะ เพราะเราไม่ใส่ก็ได้แต่ในหนังหมูมันก็จะจืดๆเวลาไปยำไปอะไรเนี่ยมันก็ไม่เข้าเนื้อมันก็จะแยกเครื่องยำน้ำเข้มแต่ว่าหนังหมูก็จะจืดๆอันนี้เราก็ใส่เกลือใส่อะไรไปนิดหน่อย แล้วเราก็ต้มไฟอ่อนๆไป เรื่อยนะคะ